นิกกี้โพสต์ถึงเอ๋ปรีนา พีคจัด ก้อย อรัชพรต้องคอมเมนต์ จู่ๆก็กลายเป็นประเด็นดราม่าหลังจากที่ก้อย อรัชพรได้แสดงความคิดเห็นว่าคนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านนะคะที่อยู่บ้าน 14-15 วันเฉยๆแล้วมีเงินใช้นะคะ ทำให้ปรีนาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้และมีการพาดพิงไปถึงนิกกี้ ณฉัตร และใบเฟิร์นพัสกร โดยระบุว่าใครๆก็รู้จักใบเฟิร์นกับนิกกี้ณวัฒน์เพราะสองคนนี้น่ารักแต่เป็นได้แค่คู่จิ้น เพราะคน มักจะชนะคนดีแล้วพอพูดถึงชื่อก้อยทุกคนจะนึกถึงก้อยรัชวินดาราหน้าหวานที่ขยันทำความดี ก้อยอัชราพรคือใครดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่ จึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลกในตลกหกฉากและเธอคือใครตกอับหรือไม่จึงต้องมาโหนพลเอกประยุทธ์ดัง เมื่อหมอแพทย์พยาบาลขอให้ทุกท่านอยู่บ้านพลเอกประยุทธ์ก็ขอให้ประชาชนที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อสัก15วัน work from home ไม่อยากล็อกดาวน์ ก้อยอัชราพรก็รีบออกมาพูดว่าคนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านอยู่บ้าน15วันก็มีเงินใช้เป็นการพูดให้ตัวเองดูแย่เป็นคำพูดของคนไม่รับผิดชอบต่อสังคม ก้อยคงไม่รู้ตัวว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยแค่ไหนแล้วพลเอกประยุทธ์พูดเรื่อง work from home เข้าใจไหม ส่วนคนมากมายที่จำเป็นต้องออกไปทำงานเขาก็ไม่ได้แขวะ ฝากนิกกี้รีบตีถาดทับให้แตกแล้วแยกย้ายด้วยความหวังดีจากพี่เอ๋ปารีนา ล่าสุดหนุ่มนิกกี้ก็ได้เคลื่อนไหวนำโพสต์ของสสดังกล่าวไปโพสต์ในอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆว่าถึงพี่ปวีนาไกรทองผมชื่อนิกกี้ ณฉัตรครับขอบคุณครับ ซึ่งก็มีแฟนๆเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆไม่เว้นแม้แต่สาวก้อยยังเข้ามาคอมเมนต์ว่า ตึงโป๊ะพามพามพาม